Section C Matata Code Application ep A-1 Movement และ Wheel Control
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนการใช้งานนะคะ การเคลื่อนที่ของตัว matatalab นะคะ ซึ่งเราจะควบคุมการเคลื่อนที่ด้วยแอปพลิเคชันนะคะ ที่มีชื่อว่า Matata Code นะคะ ซึ่งตัวแอปพลิเคชันนะคะ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ฟรีนะคะ ในระบบปฏิบัติการ iOS และก็ Android นะคะ ตัวแอปพลิเคชันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะคะ ตามเครื่องเลยนะคะ หลังจากที่เราทำการ Connect นะคะ ตัว Matata Bot นะคะ แล้วก็ตัว Robot Matata Controller ตัวนี้นะคะ เราจะทำการสวิตช์นะคะ โหมดตรงนี้ไปที่ Sensor Mode นะคะ หลังจากที่เราสวิตช์ไปแล้วนะคะ เราจะมีไฟสีแดงนะคะ ที่กระพริบอยู่นะคะ ที่ status ข้างหลังนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะคะ หน้าตาของแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ โปรแกรมพวกนี้จะเป็นโปรแกรมที่ถูกบันทึกไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากสร้างโปรแกรมใหม่ เรากดที่ปุ่มบวกตรงนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการเชื่อมต่อบลูทูธ นะคะ โดยการกดที่ปุ่มบลูทูธตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ แอปพลิเคชันเขาจะทำการค้นหานะคะ ต้องรอสักพักหนึ่งหลังจากที่เขาค้นหาได้สำเร็จนะคะ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อนะคะ ตัวบลูทูธจะกลายเป็นสีฟ้าทึบนะคะ แล้วก็ status ข้างหลังจากเดิมที่เป็นไฟสีแดงกระพริบอยู่นะคะ จะกลายเป็นไฟสีน้ำเงินนะคะ แปลว่า connect เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนด้านบนตรงนี้นะคะ เป็นชื่อของโปรแกรมที่เราจะสร้างขึ้นนะคะ เราสามารถที่จะตั้งชื่อโปรแกรมได้เลยนะคะ อย่างเช่น เปิ้ลตั้งชื่อว่า ep1 นะคะ ส่วนกิจกรรมในวันนี้นะคะ เราจะมาสอนเรื่องการเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ เราจะใช้ 2 โหมดนี้ค่ะ โหมดของการเคลื่อนที่และก็ล้อนั่นเองค่ะ โหมดแรกนะคะ การเคลื่อนที่นะคะ ตัวของโปรแกรมนะคะ จะเป็นแบบ Blockly นะคะ เป็นการลากวางและก็ทำงานทีละลำดับขั้นนะคะ แล้วแต่ละที่เราออกแบบแล้วก็วางแผนนะคะ ซึ่งแต่ละคำสั่งก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะ อย่างเช่นคำสั่งเดินหน้าให้เดินหน้ากี่ครั้ง สามารถเลือกได้นะคะ ถอยหลังก็เช่นกันค่ะ คำสั่งหมุนไปด้านซ้ายหรือด้านขวา ก็สามารถที่จะเลือกเป็นมุมองศาได้เลยค่ะ อย่างเช่นเปิ้ลต้องการให้หุ่นยนต์ matatalab นะคะ เดินหน้า 1 ครั้งนะคะ แล้วก็หมุนซ้าย 90 องศา แล้วก็เดินหน้าอีก 1 ครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเขียนโปรแกรมเสร็จแล้ว กดเล่นได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่ป้อนคำสั่งและหุ่นยนต์มาตาต้าก็จะทำงานตามคำสั่งของเราค่ะ ส่วนอีกโหมดหนึ่งนะคะ เป็นโหมดของล้อ โหมดของล้อนะคะ ก็จะมีการกำหนดค่าล้อ อย่างเช่นอันแรกนะคะ ค่าล้อตรงนี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ค่าบวกนะคะ ค่าที่เป็น0 แล้วก็ค่าลบนะคะ ซึ่งค่าบวกหมายถึงให้หุ่นยนต์มาตาต้าเดินไปข้างหน้า ค่าลบก็คือให้หุ่นยนต์มาตาต้าถอยหลัง และค่าที่เป็น0ก็คือให้หยุดนิ่งนั่นเองค่ะ อันนี้เราสามารถที่จะกำหนดทั้งล้อซ้ายและก็ล้อขวาได้เลยนะคะ เพื่อนต้องการให้หุ่นยนต์ matatalab นะคะ เคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเร็ว 3 นะคะ ล้อขวาด้วยเหมือนกันนะคะ ด้วยความเร็ว 3 นะคะ จากนั้นให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเป็นเวลา 2 วินาทีนะคะ จากนั้นให้หยุดความเร็วล้อนะคะ ก็คือให้เป็น0นั่นเองค่ะ หลังจากที่เขียนเสร็จแล้วนะคะ ก็กดที่ปุ่มเล่นได้เลย เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลยสำหรับการควบคุมการเคลื่อนที่ค่ะ
ตัวอย่างภารกิจ เลียนแบบการเดิน น้อง ๆ จะต้องเขียนโปรแกรมให้หุ่นยนต์มาตาต้าเลียนแบบการเดินของกบไปยังกบ และเลียนแบบการเดินของกวางไปยังกวาง
สรุปกิจกรรมนี้ดียังไงนะคะ ก็คือน้องๆนะคะจะได้เรียนรู้การเขียนโปรแกรมแบบ Blockly นะคะ ผ่านการควบคุมการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์มาตาต้านั่นเองค่ะ
กิจกรรมนี้สนุกไหมคะน้องๆ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้
ถ้าน้องๆคนไหนมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้
พี่เมย์
พี่เปิ้ล
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ